ตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟ ลาวจีน นครหลวงเวียงจันทน์นะคะ เวลา 6 โมงยังไม่ครึ่ง ใช่ บรรยากาศรอบๆนะคะ คนมารอเปิดประตูอ่ะเงี้ย แล้วก็ตรงนั้นเป็นตลาดเช้าให้คนหาของกินตอนเช้าเนาะ ระหว่างรอรถไฟนะคะ กินไก่ทอดหาดใหญ่ที่เวียงจันทน์
ตอนนี้เรากำลังขึ้นรถไฟด่วนด้วยความเร่งรีบ เนื่องจากเอเจนต์ที่เราซื้อตั๋วมาหาเราช้า เพราะว่าเขาไปแลกเงินมาให้เราค่ะ และนี่ก็คือบรรยากาศบนรถไฟด่วนความเร็วสูง EMU จากเวียงจันทน์ไปวังเวียงค่ะ เป็นชั้นโดยสารชั้น 2 เข้ามาก็จะเจอกับที่วางกระเป๋าแล้วก็ห้องน้ำ ที่นั่งจะมีแบบ 2 แล้วก็แบบ 3 ที่นั่งค่ะ ที่นั่งจะแบ่งครึ่งตู้หันหน้าเข้าหากัน
มีที่นั่งนะคะ
ทุกที่นั่งจะมีที่ชาร์จแบตใต้เก้าอี้ให้ค่ะ สำหรับขบวนนี้เราได้นั่งตรงกลางตู้พอดีเลย ก็หันหน้าเข้าหากันนะคะ มีโต๊ะตรงกลางเป็นตัวแบ่งเขต ถ้ามากับเพื่อนก็เมาท์มอยกันสนุกสนานค่ะ แต่ว่าถ้านั่งกับคนที่ไม่รู้จักก็อาจจะเกรงๆใส่กันนิดนึง เบาะปรับเอนได้เล็กน้อยแล้วก็มีม่าน
ปิดม่าน
ທ່ານແມ່ນ ຕ້ອງຈ່າຍ
บังแดดให้ค่ะ
ส้มมันไม่ให้กูดูวิว
1 ຕື້ 30 ຈຳຮ້ອຍ
นี่คือบัตรรถไฟ
ເພາະ ຄ່າເດີນ ທາງ
ที่เราจะเรียกว่าปี้นะคะ
อันนี้เป็นตั๋วรถไฟนะคะ
บนบัตรจะมีบอกเลขที่นั่งแล้วก็เบอร์ตู้ขบวนนะคะ
ก็จะเป็น
เช็คให้ดีก่อนขึ้นจะได้ไม่มีปัญหาว่าไปนั่งที่คนอื่น
เวียงจันทน์ วังเวียง วันที่เวลา 6:30 แล้วตรงนี้ก็จะเป็น
ตั๋วรถไฟต้องเก็บให้ดีๆเลยนะคะ เพราะว่าระหว่างทางจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจตั๋วค่ะ
นั่ง
แล้วก็ตอนก่อนออกจากสถานีจะต้องทำการสแกนตั๋วอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เลย ราคา ตอนนี้กับ
ເດັກນ້ອຍທີ່ມີຄວາມສູງເກີນ 1.5 ແມັດ ແມ່ນຕ້ອງຊື້ປີ້ລາຄາເຕັມ. ຜູ້ໂດຍສານທີ່ເປັນຜູ້ໃຫຍ່ຄົນໜຶ່ງສາມາດນຳພາເດັກນ້ອຍໜຶ່ງຄົນຕິດຕາມຂຶ້ນລົດໄຟໄດ້ໂດຍບໍ່ເສຍຄ່າປີ້ ຊຶ່ງຕ້ອງເປັນເດັກນ້ອຍທີ່ມີຄວາມສູງບໍ່ເກີນ 1.2 ແມັດ ແລະ ບໍ່ໃຫ້ນັ່ງຕັ່ງອື່ນ. ຖ້າພາຂຶ້ນລົດເກີນມາໜຶ່ງຄົນ, ຜູ້ທີ່ເກີນມາຕ້ອງໄດ້ຊື້ປີ້ລົດໄຟສຳລັບເດັກນ້ອຍ. ອີງຕາມລະບຽບການໃນເວລາກວດກາປີ້ລົດ, ຫາກພົບເຫັນວ່າທ່າ
ตรงนี้ก็คือบริเวณด้านหน้าของสถานีวังเวียงนะคะ ออกมาก็จะมีรถบริการพาเข้าเมืองอยู่ทางขวามือค่ะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวบรรยากาศแล้วก็วิธีการซื้อตั๋วให้นะคะ เนื่องจากว่าที่เวียงจันทน์เนี่ยเราค่อนข้างเร่งรีบก็เลยไม่ได้ถ่ายเลย แต่ว่าทุกสถานีหน้าตาเหมือนกันเด๊ะๆเลย สำหรับการจองตั๋วรถไฟในปัจจุบัน ระบบยังไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่นะคะ เวลาที่เราเช็คออนไลน์อาจจะไม่ตรงกับเวลาที่รถวิ่งจริงค่ะ แนะนำให้มาซื้อที่เคาน์เตอร์เลย อยู่ทางด้านข้างของสถานี ใช้พาสปอร์ต วัคซีนพาสปอร์ต แล้วก็บอกสถานีปลายทาง พร้อมกับชั้นโดยสารที่ต้องการค่ะ ให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลย แต่ว่าเขารับแค่เงินกีบเท่านั้นนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็ซื้อผ่านทางเอเจนต์ค่ะ สะดวกประหยัดเวลาแล้วก็ได้เวลาเดินทางที่แน่นอนค่ะ พอมีหลายๆคนค่ะที่มาต่อแถวหน้าเคาน์เตอร์แล้วไม่สามารถที่จะซื้อได้เนื่องจากว่าตั๋วหมด มันก็จะทำให้ plan ที่เราวางเอาไว้เสียไปด้วยนะคะ และนั่นแหละค่ะ เราก็เลยเลือกใช้เงินแก้ปัญหาโดยการให้เอเจนต์ซื้อให้เราค่ะ ถ้าใครสนใจอยากซื้อตั๋วนะคะ ผ่านเอเจนต์อีกทีนึงก็สามารถติดต่อมาที่เราได้เลย นัดรับหน้าสถานีได้
นั่นแหละค่ะ ใครสนใจ จะให้ซื้อตั๋วรถไฟด่วนให้นะคะ ก็ติดต่อมาได้เลย สำหรับการนั่งรถไฟตรงนี้ นี่ก็คือของที่ห้ามนำขึ้นเครื่อง เอ้ย ห้ามนำขึ้นขบวนนะคะ สเปรย์แอลกอฮอล์ก็ห้าม พอเข้ามาถึงก็เดี๋ยวสแกนกระเป๋าตรงนู้น อ๋อ พาสปอร์ตเหรอ อันนี้เข้ามาด้านในแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอรอบรถไฟ รอบ 4:15
เราควรมาถึงก่อนเวลา boarding time อย่างน้อย
อันนี้ห้องน้ำ
15 นาทีนะคะ
แล้วก็เมื่อกี้ตอนตรวจกระเป๋า
ถ้าเรามีน้ำเขาก็จะให้เราดื่มโชว์ค่ะว่าอันนี้คือน้ำเปล่าจริงๆไม่ใช่แอลกอฮอล์
ก็ ขอตรวจกระเป๋านะคะ น้ำอยู่
และเป็นที่แน่นอนค่ะว่าแอลกอฮอล์เอาขึ้นรถไฟไม่ได้
กระเป๋า
แปลว่าเราก็ไม่สามารถที่จะ นำเบียร์เดินทางไปกับเราได้ด้วยเช่นกันค่ะ
พาไปดูห้องน้ำดีกว่าค่ะ
แต่ว่าถ้าเป็นคนลาวก็ไม่มีปัญหาค่ะ
อันนี้พามาดูห้องน้ำในสถานีรถไฟนะคะ มีบริการ ห้องน้ำแล้วก็มีน้ำดื่ม ให้กด ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำชาย ห้องน้ำหญิง สะอาดมากทุกคน นี่นะคะ ห้องน้ำก็จะมี2แบบ มีแบบที่เป็น ชักโครก นี่ แล้วก็ แบบที่เป็นแบบนั่งอย่างเงี้ย อันนี้จุดบริการน้ำดื่มค่ะ
สำหรับรถไฟสายสปป.ลาวจีนนี้ เป็นส่วนหนึ่งในโครงการของทางรถไฟสายคุนหมิงสิงคโปร์ ซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหญ่ของประเทศจีนเลยนะคะ ที่ต้องการเชื่อมประเทศต่างๆ 70 กว่าประเทศทั่วเอเชียเข้าด้วยกัน มีชื่อโปรเจกต์ว่า Belt and Road Initiative หรือ BRI เพื่อเปิดเส้นทางทางเศรษฐกิจให้กว้างขึ้น สำหรับทางรถไฟลาวจีนนี้จะเป็นการให้บริการตั้งแต่สถานีเวียงจันทน์ถึงบ่อเต็น โดยจุดเชื่อมต่อจะอยู่ที่บ่อเต็นประเทศลาวกับด่านบ่อหาน 12 ปันนาประเทศจีน โดยทางรถไฟนี้มีด้วยกันทั้งหมด 32 สถานีค่ะ แต่ว่าปัจจุบันเปิดให้บริการแค่บางสถานีเท่านั้น และก็ยังไม่สามารถที่จะข้ามไปจีนได้ เนื่องจากว่าจีนยังไม่เปิดประเทศนะคะ ด้วยสถานการณ์โควิด สำหรับระยะเวลาในการเดินทางจากเวียงจันทน์ไปถึงวังเวียงโดยปกติแล้วใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมง ถ้าเวียงจันทน์ไปหลวงพระบางใช้เวลาประมาณ 8 ชั่วโมง
เบอร์6
แต่ถ้าเราเดินทางด้วยรถไฟด่วนความเร็วสูง EMU จากเวียงจันทน์ไปถึงวังเวียงใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็เวียงจันทน์ไปหลวงพระบางใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ประหยัดเวลาไปได้เยอะเลย แล้วก็เวียงจันทน์ไปบ่อเต็นใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง 15 นาทีเท่านั้นเอง พอใกล้ถึงเวลาที่รถไฟจะมา เขาก็ให้เราออกมายืนรอที่บริเวณชานชาลา โดยยืนรอให้ตรงกับเบอร์ตู้โดยสารของเรา เบอร์ตู้ก็ดูจากบนตั๋วได้เลยค่ะว่าเบอร์ตู้เบอร์อะไร
Ladies and gentlemen, สารเชิญทราบ ปัจจุบันพวกเราได้มาฮอดสถานีวังเวียง
อันนี้เหรอ
ขอให้ทุกท่านระมัดระวังขณะที่ก้าวลงจากรถ สำหรับ
สำหรับขบวนนี้เรานั่งจากวังเวียงไปที่หลวงพระบาง ใช้เวลาประมาณ
บันไดทางมือและทางซ้าย
1 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ
สำหรับท่านผู้โดยสารต้องการขึ้นรถ
ที่นั่งของเราในรอบนี้ก็ไม่ได้ตรงกลางขบวน
กรุณาเข้านั่งตาม Ladies and gentlemen,
ก็จะไม่มีโต๊ะกั้นตรง
the door is about to close.
กลางนะคะแต่ว่าจะเป็นโต๊ะพับแบบนี้ ให้
Please do not approach the door.
มีที่ชาร์จแบตอยู่ที่ใต้เก้าอี้เหมือนกันค่ะ บอกเลยว่าสำหรับโปรเจกต์นี้ใช้งบประมาณไป 1.99 แสนล้านบาทค่ะ ถ้าขับรถหรือว่านั่งรถเข้าสถานีทุกสถานีจะต้องเสียค่าผ่านทาง ตอนที่เราไปนะคะก็คือเพิ่งเริ่มเก็บเงินเลยค่ะ เวียงจันทน์อยู่ที่ประมาณ 10,000 กีบ วังเวียงกับหลวงพระบางอยู่ที่ 30,000 กีบค่ะ ก็อย่างว่านะคะ รถไฟนี้มันก็เป็นสัมปทานมาจากจีน เราก็ต้องหาเงินเพื่อใช้หนี้ให้กับทางจีนให้ได้มากที่สุดค่ะ
ถึงหลวงพระบางแล้วนะคะ อันนี้ออกมา ออกมาก็จะต้องข้ามไปเพื่อลงไปด้านล่างนะคะ
ใครสนใจอยากจะไปลองนั่งรถไฟด่วนความเร็วสูง ก็ไปที่ลาวได้เลยนะคะ ตอนนี้อย่าลืมเอาพาสปอร์ตไปด้วย หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังหาข้อมูลสำหรับรถไฟสายสปป.ลาวจีนนะคะ